บ่าวรุ่ง อีสานมักม่วน
ธงเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานสอบุญยืนเบิกฟ้าจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป เบาลูกเบา แบบลูก เบาลูกเบาเบาลูก เบาลูกเบาเบาลูกเบาอ่า
โอ้สุดยอดเลยทีนี่ของกีฟ้าไปแล้วครับพี่น้องโอ้โห
โอ้พี่น้องนี่ นับวันเนี่ย ยอดเยี่ยมเหลือเกินท่าน
เออ
การดังฐานนี่ถือว่าเหมาะเจาะเหมาะสม
อ่ะฟังกรรมการมันบอกไปน้ำกันเลยครับ
การเดินทางเยี่ยม นี่คือสอบุญยืนเบิกฟ้า แน่นอนของเพิ่น โอ้ยครับครับครับเก่งของเพิ่นครับกีรอก บ่งยังบ่งหวย จูดเขาห่วงได้
ทิศทางดีนะครับเมฆหนาหางเบาบ่เห็นง่ายนะครับบั้งไฟบางนี่ แต่หางเบานั้นบ่เห็นง่ายดอกเพราะว่าเมฆก่อนเนี่ยมันต่ำนะครับ เออ จะปากหลายเขาสิให้ โหลังกัง
เออ <laughs>
ฐานที่หนึ่งฐานนี้เป็นของน้องออกานะครับฐานที่สองฟังคุณเป็นของผู้กองใจรับทราบนะครับ
ตอนนี้บั้งไฟ โพยังครับ บั้งไฟยังบ่ทันได้โพ
บีบบีบข่าวมา
นะครับ
ขบวนตะล้อนะนะครับเนื่องจากทิศทางดีและก็เมฆต่ำดำหนา
เขาเมฆ เมฆตั้มดำนะ มาเป็นแฟนได้มีโอกาส
ใจเย็นๆ ขบวนตอนที่ปลอดภัยทางไปทางมันละขบวนตอนนี้
เฮ้ย
เออตัว เสี้ยนหัวใหญ่หัวโตเสี้ยนในสนาม ย่างย่างเดียวบนเรือฮอตเกิด
แต่เวลาตอนนี้นะครับเวลาตอนนี้สองนาทีสองนาทีผ่านไปแล้ว
สองนาทีผ่านไปร้อยยี่สิบวินาทีผ่านไปแล้วครับพี่น้อง
อาขึ้นเพียงเพียงพี่น้อง
นะครับ อ่า
แรงบ่อยบ่อยบ่อยกันไปงามครับ
ตอนนี้เมฆเนี่ย เมฆมันอยากแบบ
จากการติดต่อ
หนาแน่จักหน่อยนะครับยังบ่โพนะครับพี่น้อง
ต่างคน ต่างคนต่างรุ่น
อ่าต่างคนต่างลุ้นน้ำกันนะครับเดี๋ยวฟังกรรมการเป็นบอกต่อไป
อนาคตข้างหน้าที่ออกมาในรูปแบบแบบไหนนั้นต้องติดตามกับผลงานของสอขึ้นเบิกฟ้า
ขอบุญยื่นเบิกฟ้านะครับ
ร้อยหกสิบสะพานไปแล้ว
หนึ่งร้อยหกสิบวินาทีผ่านไป
เดินทางมาเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ
เดินทางมาเครื่องทางแล้วหนึ่งร้อยหกสิบวินาทีผ่านไปมันมาผมไปยืนตั้งฝ่ายังพอได้โพ อ่า
ฮะสนใจ เอ ที เอ็ม ติดต่อได้ด้วยกันเด้อยังบริการอยู่ นี่ละ ตั้งสปอร์ตฐานไก่คุณจับเวลานะครับบริการตู้นี่ง่ายน้ำมันนะครับกดสองลำแต่สองลำแต่มันมีเงินพันสามสิบเก้าแสนหนึ่งบ่ได้ดิ
เส้นเด็กก่อนในบอมอหนึ่ง
ไปคุยเอาครับไม่ใช่จันทร์
อ่า
แกไปคุยกับไม่ใช่จันทร์
อ่า
อ่ะตอนนี้นะครับยังอยู่ในช่วงดักรอบเมฆหนานะครับแต่ทิศทางดีพี่น้อง
บ่ต้องใส่หรอกบ่ต้องใส่
ผมรับรองว่าพี่น้องจะนอนจะได้เฮ้
บ่ต้องใส่หยังอยู่
ผ่านประพันธ์ประโหนะครับแต่เฮ้แท้
ของผมบ่มีแล้ว
เอาเวลาตอนนี้นะครับสองร้อยกับสิบคะแนนผ่านไป
ถ้าเมฆดีกว้างดีนั่นอีกนานนะครับพอเมฆนี่ก่อนต่ำ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น อย่ามีนอกใจ บอกท่านสิ
จัดให้ผมที่สามขวดเนี่ย
หลอด
ก็จะเล่นกี่ได้
บอกว่าท่านที่อยู่สายเตี้ยหรือสายสูง
นะครับ
อ่าจัด
รักษาเอาผลประโยชน์เจ้าของนะครับ ต้องไปเล่งไป หลุดหลอดออกมองใด กี่นาทีผ่านไป
จองไว้นะครับ ตำแหน่งใดหลายหูหลายตาเพื่อผลประโยชน์จากของน้ำ <laughs> ในลีลาการขึ้นนะครับ บอกไฟบางนี้ทำเป็นโพกับตรงโพแก้เติบ เพราะว่าเช็คแล้วตอนนี้มันสองร้อยเจ็ดสิบยังบ่ติดนะครับ
โอ้พี่น้องเป็นมาเที่ยวงานอำเภอขอว่างปีนี้ชื่นมื่นคัก แต่ละบังนี่โอ้ยครับขึ้นแบบบ่ต้องสงสัย
ครับตอนนี้สองร้อยเก้าสิบเริ่มแนบได้นะครับเริ่มแนบได้แล้ว
อ่าจ้องพี่น้องจ้องขึ้นบ้านนี่
พี่น้อง
นะ
เริ่มแนบนะครับซอยกันนั่น ถ้ามันหลุดบัวออกมานี่เห็นน้ำกันเบิดนะครับ สามร้อยสิบคะแนนแล้วท่าน
สามร้อยสิบคะแนนผ่านไปแล้วครับผม
แนม ซอยกัน ถูกบองถูกบอล
ยังบ่ทันได้พอ
จะน้อยกับเอวาขึ้น
นะครับฟ้าแบบนี้ต้องโพได้เห็นน้ำกันแน่นอนขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยว
แนมไปทันเด้อ นะเห็นบอเขาจะออกมามันติดตัวออกมานี้ที่ไว้นะครับ นะเห็นบอบอกแล้วว่าถ้ารู้บอเดี๋ยวมานี่กัน
นี่นี่ท่านอยู่นี่บุญรอดนี่บุญรอด
บายใจบายใจ
อ่
กันตัวละแต่ยังว่ามันรู้บ่อฟ้านี่เห็นเบิดนะครับเพราะว่าตำแหน่งมันดีเองครับ
อ้าวพ่อมาแล้วพี่น้อง พ่อมาแล้วเห็นน้ำกันเบิดทุกคนเลยเนี่ย
คงเลียงคงเลียงลงมานี่ละ ทีเอ้ยมันบอกไปใส่ดอกมันขึ้นสั้น
เออ เออ
เอาเวลาตอนนี้ห้าสิบแล้วนะครับปลายเลขนะครับ
สามร้อยห้าสิบพันไปแล้วครับพี่น้อง
สี่ร้อยนั่นต่ำเสียม
คือ อ่ามันโพซ่าเพราะว่าเมฆมันอยากหนาแน่จังหน่อย
หัดจบลงแค่เดียวโอ้ยกูได้จะเกากูละละลอดด้วยบาทนี่
เฮ้ย พักขนาด
เออ
เออแต่กับตัวเขาดูแฟนคลับเนาะ
นี่ก็ได้กำลังย่างมาก
บ้า
ชิมิชิมิเลยนี่ได้คึกกัน
โอ้ชิมิชิมิเราพี่น้อง แปะสี่หน่อย
บักตุยกับบักดำมามันคือหากินไงแค่สองบักกับบักตุยว่า
เอาคนสองมันยื่นตัวนี้
อ่า บอกนะครับพี่น้อง
มันประกาศว่าสองมันยื่น
เลขสี่ร้อยนี่เป็นเลขที่งามนะครับ
เอาไปไม่แล้วฟังกรรมการนะครับผม
ปึ้ง สี่ร้อย
เดี๋ยวฟังมึง สี่ร้อยพอดี
สี่ร้อยพอดีเลยพี่น้อง
สี่ร้อยพอดีโอ้สุดยอดเลย
สี่ร้อยเพียงเพียงนะครับผมไม่ขาดต่อ
ที่ลี่เลย สิงดมควันตื่นเศร้าก็เฝ้าเดินสายเที่ยวเลาะออกหาเป้าหมายมองใดมีควันเฮาก็เฝ้าแวะหาดมควันแต่เศร้าจนว่าฮอดสายเที่ยวเลาะกับพวกสหายไปหาดมควันบั้งไฟ อยากให้คนงามคือน้องมาร่วมเดินสาย สิพาคนงามไปเที่ยวหาเบิ่งบัง